เหลือนะครับได้มีการเตรียมเรื่องของคนเรื่องของยานพาหนะแล้วก็เครื่องมือสื่อสาร แล้วก็เรื่องของ ชุดเลี้ยงดูต่างๆโดยเฉพาะรถทัวร์สนามนะครับที่ต้องเตรียมเข้าไป เมื่อเช้าเรามีการประชุมแบ่งมอบงานกันกับพวกผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงนะครับ แล้วก็ได้ให้เคลื่อนย้ายกำลังบางส่วนเข้าไปจุดที่มีปัญหานะครับที่เตรียมที่กรณีที่ที่มีปัญหาเรื่องท่วมซ้ำซากนะครับ เราได้มีการเอาเครื่องมือเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็การช่วยเหลือเรื่องอาหาร การแจ้งเตือนให้ประชาชนเตรียมการรับสถานการณ์เรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องการหลบเรื่องน้ำน้ำที่จะมาน้ำหลากต่างๆนะครับ เรื่องสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยให้เอาไปอยู่ในที่สูงทั้งหมดนะครับ จะหนักหน่อยตอนนี้คือพื้นที่อุบลอำนาจเจริญนะครับที่พายุเข้าแต่เมื่อคืนเนี่ยนะครับแต่ยังยังยังการสถานการณ์ท่วมยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับแต่ความพร้อมของหน่วยทหารต่างๆนี่เราประสานงานใกล้ชิดนะครับ
ค่ะเราประเมินสถานการณ์ความหนักเบาของพายุแตกต่างจากพายุโพดุลก่อนหน้านี้ยังไงบ้างแล้วเราถอดบทเรียนจากตอนที่เราช่วยเหลือประชาชนเมื่อครั้งที่แล้วแล้วจะนำมาปรับใช้ในครั้งนี้ยังไงบ้างคะท่านแม่ทัพคะ
จากการประเมินสถานการณ์นะครับทราบว่าพายุลูกนี้โนอึลนะครับจะใกล้เคียงกับโพดุลเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งหน่วยพยากรณ์อากาศก็ได้ได้ให้เราเตรียมการให้มากเพราะว่าโอกาสที่จะ จะ อาจจะมากกว่าอยู่ที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งกำลังเข้ามาปะทะกับพายุลูกนี้อาจจะยกทำให้พื้นที่ตอนนี้ ท่วมตกทางอีสานใต้นะครับแต่ อาจจะเลื่อนขึ้นไปอยู่อีสานกลางนะครับ คาดว่าจะมีการน้ำหนัก ใกล้เคียงกับโพดุลปีที่แล้วหรืออาจจะมากกว่านะครับแต่ว่าจากดูการตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแนวโน้มว่าอาจจะมากกว่านะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีคำถามจากประชาชนในออนไลน์เยอะมากเลยค่ะว่าถ้าจะต้องรับมือกับพายุโพดุลเกิดน้ำท่วมขึ้นมาจุดอพยพจะต้องไปที่ไหนหรือช่องทางในการขอความช่วยเหลือควรจะต้องติดต่อไปทางไหนคะท่านคะ
ตอนนี้ทางทุกจังหวัดได้เปิดศูนย์บรรเทาสาธารณภัยนะครับโดยทางหน่วยทหารคือมณฑลทหารบก ต่างๆได้เข้าไปได้เข้าไปร่วมกับท่านผู้ว่าได้วางแผนไว้แล้วนะครับพื้นที่ที่มีปัญหามากๆคือจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย เราได้เตรียมเพราะว่าบทเรียนในปีที่แล้วเนี่ยเรามีการอพยพคนซึ่งประชาชน อพยพในช่วงกลางคืนนะครับในวันนี้จะมีช่วงดึกเนี่ยเราได้แจ้งเตือนแล้วประชาชนจะต้องเข้าจุดไหนจุดไหนบทเรียนปีที่แล้วเราได้ทำเก็บไว้แล้วนะครับแล้วขอให้ประชาชนเข้าในจุดที่ที่ที่เราระบุไว้นะครับอย่าไปอยู่ตามริมถนนหรือตามพื้นที่ที่ไม่ไม่ได้ไม่เตรียมไว้นะครับเราเตรียมในที่ ในศาลาชุมชน โรงเรียนหอประชุมต่างๆซึ่งหน่วยในพื้นที่มณฑลทหารบกกับจังหวัดต่างๆนี่ได้แจ้งเตือนประชาชนขั้นต้นแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงที่เขาเคยเจอสถานการณ์มาแล้วจากพายุครั้งก่อนๆเองเนี่ยนะคะ เราได้มีการย้ำเตือนในเรื่องของการปฏิบัติ หรือว่ามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนไปจากแนวทางในการรับมือครั้งก่อนๆบ้างไหมคะ
ตอนนี้หน่วยทหารของเราที่ส่งกำลังเข้าไปนะครับได้เข้าไปทำความเข้าใจขั้นต้นแล้วนะครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้ประชาชน ดูแลเรื่องข้าวของต่างๆให้อยู่ในที่สูงนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงนั้นเอาไปอยู่ในที่สูงให้ได้นะครับแล้วตัวเองเนี่ยให้อพยพไปในจุดที่ทางราชการระบุไว้ส่วนเรื่องการดูแลการอะไรต่างๆทางหน่วยต่างๆจะเข้ามาดูแลเรื่องบ้านเรื่องอะไรต่างๆให้อาหารการกินเดี๋ยวทางหน่วยบรรเทาสาธารณภัยจะเข้าไปดูหน้าศูนย์อพยพศูนย์ที่พักพิงทั้งหลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ เบื้องต้นตรวจสอบกับท่านแม่ทัพภาคที่สองเพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะท่านพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สองนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ถ้าประมาณสถานการณ์น่าจะคล้ายคลึงหรือออกไปทางหนักกว่าพายุโพดุลซึ่งเข้าพื้นที่เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเชื่อว่าในหลายพื้นที่จะได้รับทราบข้อมูลแล้วว่าเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจากภัยพิบัติจากพายุจากอุทกภัยท่านจะต้องเตรียมตัวเองอพยพไปที่ไหนหรือว่าตอนนี้ต้องเตรียมขนของขึ้นที่สูงนะคะหากว่าท่านได้รับความเดือดร้อนก็สามารถแจ้งไปยังพื้นที่ทหารในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงหรือว่าตอนนี้ท่านจดเบอร์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเอาไว้สายด่วนคือหนึ่งเจ็ดแป
ค่ะ